บีเนี่ยจะได้นอนด้วยกันกับน้องที่เป็น backstage
อืม
สองคน แต่ในคืนนั้นเหมือนกับ backstage เขาก็จะไปล่าเริง
ไปลั่นละ
บีก็จะอยู่ที่ห้องนั้นคนเดียว พี่แจ็คลองคิดภาพนะ
ครับ
พอลิฟต์เปิดออกมาปุ๊บ ห้องมันจะอยู่ตรงติดกันกับลิฟต์
ข้างๆลิฟต์
ใช่ครับข้างๆลิฟต์ตรงไปมันก็จะเป็นทางยาว
อืม อืม
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบันได
ห้องติดลิฟต์ห้องติดบันได
ครับ
อือหือ
มันจะมีลักษณะเป็นเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นเตียงนอนเลย แล้วเตียงนอนมันจะติดกันกับผนังห้องน้ำอ่าห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ในสุด แล้วก็จะเป็นประตูหน้าต่างแบบสี่เหลี่ยมแบบบานเลื่อน ตอนนั้นเนี่ยผ้าม่านเนี่ยมันปิดไว้ทั้งสองผืน มันจะมีผืนแรกมันจะเป็นสีน้ำตาลผืนหนา แล้วก็ผืนที่สองมันอยู่ข้างใน
อืม
มันจะเป็นผืนสีขาวแบบเนี้ยแบบมุ้งเรานี่เลย
เอาไว้ไปไปไอ้นี่เอาไว้แบบบังสายตา ไอ้ผ้าม่านสีน้ำตาไว้กรองแสงเออ
อ่าใช่ ใช่ บีก็ลูดออก บีก็จัดการธุระปะปังอะไรของตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อาบนงอาบน้ำ
อืม
ก็ล้มตัวลงนอนสักพักหนึ่ง
ครับ
จะได้ยินเสียงดัง ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับคนเคาะ หรือเป็นลักษณะคล้ายๆกับคนกำลังดึงอะไรสักอย่าง ก็นอนฟังตอนแรกอะนึกว่าห้องข้างๆ
อืม
สักพักหนึ่งมันก็ก็แก๊กก็แก๊กอีก อ้าว เสียงกระชากประตูนี่หว่า
อืม
บีก็เลยลุกขึ้นมานั่ง แต่ว่าเราต้องชะโงกหัวเราออกมาแบบนี้เราถึงจะเห็น เพราะว่ามันติดกันกับผนังห้องน้ำเตียงนอน
ครับ อืม
ก็ชะโงกออกมาปุ๊บ ไอ้หน้าต่างเนี่ย มันมีลักษณะเป็นหัว
อืม
เป็นหัวของคน
เออ
มันเอียงออกมา
เฮ้ย
เอียงออกมาจากขอบหน้าต่างอ่ะ
เออ เพื่อมาตรงหน้าต่าง มาดูเรา
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ย